สุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันอาทิตย์ครับต้องถือว่าเป็น Super Sunday แล้วก็เป็น super match เลยครับนะฮะเพราะว่าเป็นการแข่งขันระหว่างแชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่าเมื่อซีซั่นที่แล้วครับและตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับมาชวนทุกคนคุยก่อนเกมกันหน่อยมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรความพร้อมจะเป็นอย่างไรรวบรวมทั้งหมดในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับเป็นคลิปคุยก่อนเกมครับอาร์เซนอลปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งต้องถือว่าเป็นเกมที่สำคัญสุดๆของ Premierleague อังกฤษครับใครได้เปรียบใครเสียเปรียบอย่างไรเดี๋ยวรวบรวมไว้แล้วตัวผู้เล่นคำไหนบาดเจ็บสถิติความพร้อมเป็นอย่างไรนะครับมีให้ทุกคนหมดแน่นอนแต่ว่าก่อนที่จะเรียกว่าลองเป็นเซียนก่อนเกมลองเป็นวิเคราะห์กันหน่อยว่าจะผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมมีข้อมูลให้นะครับแต่ว่าฝากทุกคนติดตามพวกเราครบทุกช่องทางด้วยนะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของคุยกันเนอร์สนะครับนะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยเลยแล้วกันนะครับสำหรับความพร้อมของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ยนะครับต้องเช็คความฟิตของบูกโยซาก้าครับซึ่งตัวผมผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะลงสนามในเกมนี้ได้นะถึงแม้ว่าเกมกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรกเลยก็ตามนะครับมีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะส่วนที่ไม่ได้ชัวร์ๆครับก็คือทางด้านจูเลียนทิมเบอร์ครับก็มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้านะครับก็ มีการผ่าตัดแล้วก็พักยาวไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนคนอื่นๆครับก็จะกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโมเมนต์เอโรนี่ก็ได้ลงเล่นในเกมก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับและรวมไปถึงโทมัสปาเต้ครับมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งคนที่ไม่แน่อาจจะได้ลงเล่นเกมนี้ก็คือกราเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับนะมีการบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมเจอเอเวอร์ตันนะครับเกมนี้เนี่ยถ้าตามการคาดหมายเนี่ยก็น่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับนะแต่จะได้เป็นตัวสำรองหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะส่วนทีมเยือนครับมีตัวบาดเจ็บแค่เควินเดอบรอยคนเดียวเลยครับแล้วก็มีผู้เล่นติดโทษแบนอีกหนึ่งคนก็คือทางด้านของโรดี้นั่นเองนะครับที่เหลือก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับมาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันหน่อยครับฝั่งอาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายาครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะถึงแม้ว่าจะมีหลายคนอยากให้เปลี่ยนกลับมาใช้แรมสเดลก็ตามนะครับส่วนกองหลังสี่คนครับเบนจามินไว้ยืนแบ็คขวาครับแบ็คซ้ายจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับแล้วก็คู่เซนนะฮะเป็นวิลเลียมซาลิบ้าจากคู่กับกราเบรียลมากาเยสนะครับกองกลางครับจะนำทัพมาโดยคายฮาวแว็กซ์ครับ <laughs> ชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยอยากให้ลงเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้ฮาวแว็กซ์ เป็นตัวทำเกมร่วมกับมาร์ตินโอเดกาดและมีเดแคนไรส์เนี่ยเป็นตัวตัดเกมนะครับ อันนี้คือที่ผมคาดการณ์ว่าว่าอาร์เตต้าจะเลือกใช้นะแต่ที่อยากให้เป็นนะครับแล้วก็มีโอกาสอยู่พอประมาณก็คือโทมัสปาเตแทนที่คายฮาวแว็กซ์ครับแล้วก็เล่นสองมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มี playmaker แค่คนเดียวคือมาร์ตินโอเดกาดนะครับแนวรุกครับคาดการณ์กันว่า น่าจะใช้กาเบรียลเชซุสครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ซ้ายจะเป็นทอสซาครับ ขวาจะเป็นบูกโยซาก้าใช่ครับ ผมเลือกบูกโยซาก้าผมมั่นใจว่ามิเกล อาร์เตต้ามันโรคจิตพอที่จะให้บูกโยซาก้าที่กระท่อนกระแท่นเนี่ยลงเกมนี้ครับ เพราะว่าจากสถิติจาก stat จาก ตัวเลขหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันบ่งบอกเลยครับว่าอาร์เซนอลที่ไม่มีบูกโยซาก้าเนี่ยมันมันช่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับ และเมื่อมีบูกโยซาก้าอาร์เซนอลจะเป็นปืนใหญ่ที่ใหญ่สมสมฉายาจริง ๆ นะครับ สามารถทะลุทะลวง คู่แข่งได้ดี แล้วก็บูกโยซาก้ามีส่วนร่วมกับทั้งการยิงการจ่ายในฤดูกาลนี้เนี่ยเรียกว่ามากที่สุดในทีมเลยนะครับ แล้วก็จริงๆถ้านับไป สอง ฤดูกาลหลังเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับเกมมากๆนะครับ โดยเฉพาะในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษครับ ส่วนทีมเยือนครับน่าจะมาในระบบเดียวกันนั่นคือ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองนะครับ ทีมเยือนเนี่ยจะมีปัญหาที่กองกลางตัวรับครับเขาไม่มี โรดี้นั่นเองนะครับ แล้วก็แนวรุกเนี่ยไม่มีทางด้านของเควินเดอบรอยน์นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านแอนเดอร์สันครับกองหลัง สี่ คนครับ น่าจะใช้ วอลเกอร์ยืนขวาครับอาเก้ยืนซ้ายดีแอช ยืนเซนเตอร์คู่กับอาคันจีนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะใช้โควาซิชครับมาทำเกมร่วมกับทางด้านของนูเนสนะครับที่เพิ่งย้ายมาทั้งคู่ในซีซั่นนี้เลยนะ แล้วก็การทำเกมรุกเนี่ยผมเชื่อว่าจะใช้จูเลียนอัลบาเลสครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมร่วมกับฟิลโฟเดนครับแล้วมีโดกูครับมาเป็นตัวริมเส้น แล้วก็มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นศูนย์หน้าส่วนหน้าตัวเป้านะประมาณการประมาณนี้อาจจะมีตัวสอดแทรกเป็นแจ็คกิลลิชอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีหลากหลายตัวผู้เล่นให้เขาเลือกนะครับเบรนาร์โดซินวานะครับก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับและคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย Suzuki ครับ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับก็เป็น โปรโมชั่นพิเศษล่าสุดนะครับแคมเปญส่งท้ายปีครับให้โบนัสถึง สาม ต่อครับถ้าออกรถ กับ Suzuki วันนี้นะครับหนึ่งต่อที่ หนึ่ง ครับผ่อนสบายๆครับเพราะ Suzuki จะช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง สอง ปีครับต่อที่ สอง ครับมอบส่วนลดสุดพิเศษนะครับเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อที่ สาม ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนั่นเองครับดีลพิเศษแบบนี้ครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Suzuki นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศก็ได้นะครับขอบคุณไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาดูความน่าจะเป็นของเกมอ้อก่อนจะไปความน่าจะเป็นไปดูสถิติกันก่อนแล้วกันนะครับสถิติเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่แต่ก็เป็นความจริงที่เราต้องรับไว้นะครับอาร์เซนอลครับเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นับเฉพาะ Premierleague เนี่ยหาคำว่าชนะไม่เจอเลยครับอย่าเรียกว่าแต่ชนะไม่เจอเลยครับเสมอยังไม่เป็นเลยครับนะเรียกว่าแพ้ผูกปีกันมาซีซั่นนี้แล้วก็ไปกลับนะครับซีซั่นก่อนก็ไปกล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 ับผมพูดกันแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดประชดนะนี่เรื่องจริงนะครับดีที่สุดที่อาร์เซนอลทำได้คือในรายการบอลถ้วยครับเคยชนะ เอฟ เอ คัพนะฮะในปีที่อาร์เซนอลเป็นแชมป์นะครับอาร์เตต้าเพิ่งมาคุมทีมตอนนั้นนะแล้วก็ ล่าสุดก็เพิ่งเสมอได้ในเกม Community Shield แล้วไปชนะจุดโทษนะครับ อันนี้คือสถิติ head to head ที่พบกันนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นรองแบบยับย่อยยับเลยนะครับในเรื่องของการเจอกัน head to head นะครับ แต่มันไม่เหมือนเดิมอ่าเพราะว่าในยุคของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยที่เจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาร์เตต้าของอาร์เซนอลอาร์เซนอลของอาร์เตต้านะครับทำได้ดีขึ้นทำได้ดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็ยังก็ยังเป็นรองทีมของเป๊ปอยู่หลายขุมกำลังเลยทีเดียวนะครับอ่ะสถิติ head to head แฟนอาร์เซนอลหลายคนอาจจะไม่ค่อยใจชื้นเท่าไหร่ แต่ไปดูสถิติฟอร์มการเล่นณปัจจุบันเลยนะครับเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขา พบกับการพ่ายแพ้แค่นัดเดียวนะครับก็คือเกมล่าสุดในการเจอกับลองส์นะครับในลีก ฝรั่งเศสลีกฝรั่งเศสในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ชนะรัวๆมานะครับไม่แพ้ใครมา สิบ เกมติดเลยนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับส่วนทีมเยือนครับห้าเกมหลังสุดครับเป๋เหมือนกัน ชนะ สาม แพ้ สอง ครับแล้วก็เพิ่งแพ้ใน Premierleague มาด้วยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เลยไประบายในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทางด้านของ อาเบไลซิกนะครับโดนกดไป สามหนึ่ง เลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมเกมนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีแน่นอนครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกันในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในรายละเอียดในเกมด้วยส่วนแมนซิตี้เองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งชนะอาเบไลซิกมา สามหนึ่ง ก็ตามแต่เมื่อดูรายละเอียดเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ดีเหมือนซีซั่นก่อนๆนะครับก็เห็นริ้วรอยว่าเมื่อไม่มีเควินเดอบรอยน์นะครับพวกเขาก็ ขาดแม่ทัพขาดจอมทัพที่จะคอยบัญชาเกมแต่ก็อีกแหละครับตัวสำรองตัวที่เอามาลงมาทดแทนเนี่ยก็ยอดเยี่ยมจริงๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นแมนซิตี้ครับที่ได้ครองเกมและจะได้บุกใส่อาร์เซนอลเจ้าบ้านครับผมเชื่อแบบนั้นเลยนะแล้วอาร์เซนอลก็จะเล่นเกมรับแบบรัดกุมครับถ้าเกมนี้อาร์เซนอลไม่ส่งคายฮาวเวิร์ตลงสนามนะครับแล้วเลือกใช้โทมัสปาเต้เนี่ยผมมองไปถึงชัยชนะเลยนะครับเพราะผมมองว่าการที่เล่นเกมรับเหนียวๆแล้วเล่นโต้กลับเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ดีนะครับความเฉียบคมของกาเบรียลเชซุสนะครับความเหี้ยมเกรียมของทอสซานะครับผมเชื่อว่าเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ความความสมองเพชรของมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยน่าจะช่วยทำให้ทีมเนี่ยมีคะแนนได้ในเกมเกมนี้นะครับแต่ถ้ามิเกล อาร์เตต้าดื้อแพ่งยังใช้คายฮาวเวิร์ตในเกมนี้เป็นตัวจริงนะครับผมบอกได้เลยว่า อาจจะมีผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเพียงแค่เสมอเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ ไม่ไม่ได้โจมตีคายฮาวเวิร์ตนะบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่เก่งมึงอคติหรือเปล่านะครับผมว่าตามเนื้อผ้าเลยนะครับและผมก็เชียร์คายฮาวเวิร์ตด้วยนะครับอยากให้เขามีผลงานอย่างที่ดีแต่วินาทีนี้ฟอร์มการเล่นเขายังไม่ดีจริงๆนะครับเมื่อแหกขี้ตาดูเนี่ยนะครับลืมตากันดูเนี่ยนะครับสถิติเขาไม่ดีจริงๆนะครับอาร์เซนอลเมื่อมีคายฮาวเวิร์ตเนี่ยสปีดบอลช้านะครับแล้วก็มีเอ่อเรื่องของการผิดพลาดแบบไม่ควรจะเป็นเนี่ยหลายครั้งแล้วเกมใหญ่ๆอย่างก่อนหน้านี้ที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะฮาแวร์ตก็เป็นคนพลาดทำให้ทีมเสียประตูและเมื่อถูกเปลี่ยนตัวออกอาร์เซนอลก็พลิกเกมกลับมาชนะได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมเอาสถิติมาคุยนะไม่ได้เอาความรู้สึกมาคุยนะนะครับซึ่งเอาความรู้สึกมาคุยเนี่ยผมเอาใจช่วยอยู่แล้วนะเชียร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ผมมองเป็นสองกรณี กรณีที่ หนึ่ง ถ้าอาร์เซนอลนะครับเล่นแบบเจียมตัวนะครับเล่นเกมรับเหนียวเหนียวรอสวนกลับอาร์เซนอลมี หนึ่ง คะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าเอาโทมัสปาเตลงเนี่ยสามแต้มหวังได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าไปเปิดหน้าแรกกับซิตี้ผมบอกเลยครับว่าเละแน่นอนนะครับและจะเป็นความพ่ายแพ้ปราชัยในบ้านอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยแล้วกันนะ คิดว่าเกมเกมนี้นะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรอาร์เซนอลจะชนะซิตี้ได้สักที หรือจะเสมอหรือจะเพลี่ยงพล้ำเลย ไหนๆซิตี้ก็ไม่มีทั้งเดอบรอยน์ไม่มีทั้งโรดี้แล้ว มันต้องได้แล้วปุ๊บวะนะฮะผมหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้ สาม แต้ม ถ้าให้ผมฟันธงลงสกอร์อ่ะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลชนะได้ครับ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ผลงานจะเป็นอย่างไรนะ ทุกคนก็ลองช่วยกันคอมเมนต์กันก่อนกันแล้วกันนะครับอ่ะติดตามกันได้ครบทุกทางเลยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของคุยกันเนอร์ครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ